ขายขายขายกิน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  เลย เปิดซอง
แล้วทำไมเราต้องด่าผัวด้วยอะเจ๊
มึงก็ลองเอาผัวกูไปอยู่ดิขายของก็ไม่ได้เรื่องเป็นอยู่อย่างเดียวเรื่องบี้เงินโกงเงินต้มยำกุ้งกระเทียมหมึกกระเทียมผัดไหลลอยปลาราดพริกเป็นปลากระพง ลาบหมูลาบไก่ลาบปลาหมึกโอ้ยเอว กิน นางโวย
เจ๊กลับกลับบ้านไปเคยเจ็บคองปะ
เจ็บ กินมะนาวประจำ
เจ๊เจ๊ขายมาแค่นานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
อ่าตอนนี้เข้าประมาณนี่หกปีกว่าเข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะปลายปีนี้เจ็ดปีเต็ม
เมนูไหนที่คนแบบว่าสั่งเยอะที่
ต้มยำกุ้งกระเทียมหมึกกระเทียมผัดไหลลอยปลาราดพริกเป็นปลากระพง ลาบหมูลาบไก่ลาบปลาหมึก
อืมคือที่เขามาเยอะๆนี่คืออร่อยหรืออะไร
มันก็ไม่ได้ว่าอร่อยขนาดนั้นนะมันพอกินได้ในระดับหนึ่งกบบอกเสมอว่าอาหารของกบไม่ได้อร่อยเลิศหรูอลังการเหมือนร้านข้าวแกงทั่วไปสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแต่ที่ทุกคนมาเพราะทุกคนอยากช่วยกบเพราะทุกคนรู้ว่ากบมีหนี้
เจ๊ชอบทำกับข้าวตั้งแต่เด็กเลยปะ
ใช่ชอบชอบเพราะว่าพ่อแม่กบอ่ะเป็นพ่อค้าแม่ค้ากบโตมากบก็นั่งเด็ดมะลิร้อยมาลัยแล้วค่ะ นั่งเด็ดมะลิร้อยมาลัยแล้วตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าโดยโดยกำเนิดเลยโตมาก็คือนั่งเด็ดมะลิ เดินขายพวงมาลัยแล้วอ่ะ
ทำไมเราถึงต้องทาตัวทาหน้าอย่างนี้
อ๋อก็มีคนก็บอกว่าพี่กบสวยไงล่ะ มีคนก็บอกว่าสวย
อ่า
ทาหน้าเพราะว่าพี่กบอะทาครีมเป็นยาของหมอกันผู้พองก็เลยทาเพราะว่ามันช่วยได้ดีจริงๆ
เออ
โอ้ยเอว กิน นางโวยเอวเอวเอว
เจ๊กลับกลับบ้านไปเคยเจ็บคองปะ
เจ็บ กินมะนาวประจำ
แล้วทำไมเราต้องด่าผัวด้วยอะเจ๊
มึงก็ลองเอาผัวกูไปอยู่ดิ
มันน่าด่าใช่ไหม
ถ้ามึงเอาผัวกูไปอยู่น่ะน่ะถ้ามึงเอาผัวกูไปอยู่น่ะแล้วมึงจะรู้อะว่าผัวกูอะสันดานชั่วขนาดไหนขายของก็ไม่ได้เรื่องนะทำก็ไม่เป็นนะเป็นอยู่อย่างเดียวเรื่องบี้เงินโกงเงิน
อ่า
อย่างเงี้ยน่าด่าเปล่า
อ่าแบบนี้ลูกค้าที่ตามมาจาก TikTok ส่วนใหญ่ชอบมาให้เจ๊ด่าอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่ใช่ถูก ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
มาถึงก็แม่ด่าหน่อยอย่างเมื่อกี้ที่บอกอ่ะมาถึงแม่อีกคนนั้นชื่อนี่
ด่าเนาะ เออ
คนนั้นชื่อนั่นตอนนี้อยู่นี่ตรงนั้นอยู่นั่นจะมาแล้วก็จะให้ด่า
แล้วเจ๊ก็ด่า
ใช่เราก็ด่าให้นะมีเกินร้อย
อืม
ลูกค้าหน้าเดิมๆเนี่ยรักษามาตรฐานได้ดีมาก
อืม
อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้องมาสองวันตอนนี้ลูกค้าหน้าใหม่อ่ะล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
เยอะมากเลยแต่ละคนแห่กันมาอยากมาช่วยกบอยากให้กบปลดหนี้ได้ไวๆ
อืม
กบจะไปเฉพาะช่วงวันหยุด จะไปเพราะช่วงวันหยุดกบหยุดทุกวันจันทร์ไม่ก็อาทิตย์ จะไปเฉพาะช่วงวันหยุดวันขายของไม่ไป จ้า
แล้วแต่งสวยไปมีคนทักจำได้ไหมมีคนจำได้ไหม
แรกๆก็จำไม่ได้พักหลังเริ่มเข้าใจแล้ว กำไรไม่ได้ได้เยอะหรอก
แบบหอยก็ตัวใหญ่กุ้งก็ตัวใหญ่
ใช่
แล้วราคาก็ไม่ได้แรงนะ
อันเนี้ย เราใช้ปลาหมึกกล้วยแบบตัวใหญ่ๆเลยโลนึงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
เราใช้ของมีคุณภาพแล้วของเราอ่ะสดใหม่ทุกวันเพราะกบอ่ะ จะรู้ว่าวันหนึ่งจะต้องใช้ของวันละเท่าไหร่
อืม
กบต้มยำกุ้งเจ๊กบด่าผัว ขายอังคารถึงเสาร์ทุ่มครึ่งถึงตีสองอยู่อาทิตย์กับจันทร์ไปก่อนระหว่างนี้รอนานๆ จะรอนานๆ รอนานๆรอนานๆโว้ย